สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ่ะรอบนี้เอาเป็นเก่งก้าละกัน เพราะว่าเป็นหนึ่งใน speedster ที่เรียกว่า อัพสายผิดไม่ได้เลยสำหรับเก่งก้าเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่ง speedster ที่เรียกว่า เก่งในช่วงของซีซั่นแรกๆครับ อ่ะเดี๋ยวเริ่มจาก emblem ก่อนก็เหมือนเดิม 7 ดำ 6 เขียว แล้วก็ไอเทมแนะนำเป็น 2 แว่น 1 ช้อนนะครับ ยังไงก็แนะนำ2แว่น 1 ช้อนนะ ตอนนี้ไอเทมใหม่เข้ามาแล้วครับ ก็คือไอเทมตัดเลือด แต่ว่าโดยหลักๆ แล้วสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย2แว่น 1 ช้อนก่อนก็ไม่แย่ครับ ส่วนเรื่องของ Battle Item ก็แล้วแต่ถนัดครับ Eject Button X Speed อะไรก็ว่าไปครับสำหรับเกงก้านะครับ มันจะเริ่มเก่งจริงๆเนี่ยมันแล้วแต่สายนะ ก็คือถ้าเป็นสาย Hex นะครับ จะเก่งตั้งแต่เลเวล5เลยสำหรับสาย Hex วิธีการ combo ตอนเลเวล5นะครับ ให้ใช้ Will-O-Wisp แล้วก็ Hex ครับผม Hex เนี่ยมันจะสามารถใส่โจมตีศัตรูตัวเดิมซ้ำได้ ถ้าเรา Hex ใส่ศัตรูตัวที่ติดสถานะผิดปกติจากสกิล Will-O-Wisp อะไรแบบนี้นะครับ พอมันเป็นเลเวล7แล้วเนี่ย อันนี้ผมบอกเลยว่าห้ามผสมนะ ถ้าเป็นเลเวล7 Hex ต้องคู่กับ Sludge Bomb นะครับสำหรับ Sludge Bomb นะครับ Sludge Bomb เนี่ยมันจะโยนบอลพิษออกไปแล้วทำให้ศัตรูติดพิษครับ แล้วก็วิธีการ combo ก็คือ Hex ใส่ศัตรูที่ติดพิษแบบนี้ครับ นี่คือการ combo สาย Hex นะ ถ้าถามว่า Hex เนี่ยถ้าใช้กับศัตรูที่ไม่ติดพิษเนี่ยมันจะติด cooldown เต็ม 7 วิเลยสังเกตนะครับ แต่ถ้าเราใช้กับศัตรูที่ติดพิษของ Sludge Bomb นะครับ เราจะสามารถ Hex ได้ต่อเนื่องครับ อันนี้คือวิธีการ combo ของสาย Hex นั่นเอง ผมเพิ่มเติมให้ Hex สามารถใช้คู่กับ Sludge Bomb ของฟุจิกิบานะได้ด้วยนะครับผม อันนี้ถือว่าเป็นการ combo พื้นฐานของสาย Hex ครับ ไปต่ออีกสายหนึ่งครับ ย้ำว่าไม่ควรผสมนะครับสำหรับสาย Shadow Ball กับ Dream Eater ครับผมทำความเข้าใจสกิลกันก่อนครับ Shadow Ball คือการโยนลูกบอล1เป้านะครับ ยกเว้นว่ามันจะโดนโปเกมอนป่ามันจะทะลุนะครับ แบบนี้ ทะลุโดนโปเกมอนป่าแล้วทะลุไปโดนเป้าหมายได้ครับ เวลา combo นะครับ ให้ combo โดยการใช้ Dream Eater ก่อน แล้วต่อด้วย Shadow Ball แล้วกด Dream Eater อีกหนึ่งครั้งเพื่อ warp มา ตอนที่เรา warp ครับ Shadow Ball จะได้ลด cooldown ครับ เราสามารถขว้าง Shadow Ball ซ้ำได้ นี่คือการ combo 1ชุดของสาย Dream Eater ครับอ่ะลองดูอีกรอบครับ Dream Eater ศัตรูหลับ Shadow Ball รอจังหวะนิดนึงหรือว่าจะไปเลยก็ได้ครับ แล้วพอ warp มาปั๊บแล้วก็ Shadow Ball ซ้ำอันนี้คือ1 combo 1ชุดนะครับผม อีกอย่างหนึ่งของ Dream Eater ครับ ถ้าเราน็อกศัตรูได้นะครับ Dream Eater นะครับ มันจะ reset skill ทันที เดี๋ยวลองดู damage combo เลยครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ วิธีการ combo ก็อย่างที่ผมบอกครับ เริ่มจาก Dream Eater ก่อน แล้ว Shadow Ball warp แล้วก็ Shadow Ball เห็นไหมหนึ่งชุดน็อกเลยครับสำหรับฟูจิกิบานะ แล้วสังเกตว่า Dream Eater นะครับ reset skill กลับมาแบบพร้อมใช้งานทันทีหลังจากที่น็อกคู่ต่อสู้ได้ครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เล่นสายDream Eater กับ Shadow Ball นะครับ พยายามสกิลแม่นๆครับ เพราะถ้าคุณสกิลแม่นพอคุณจะสามารถไหลได้นั่นเอง เรียกว่าไหลน็อกรัวๆเลยสำหรับ Unite นะครับ เวลาใช้เราจะหายตัวแล้วก็มุดดินนั่นเอง เวลามุดดินเนี่ยเรายังโดน damage ได้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่ถูกพบเป็นเป้านั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเราเข้าใกล้ศัตรูมันก็จะมี mark บอกศัตรูแบบนี้นะ ว่าเราอยู่ใกล้ๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้ต้องระวังนิดนึงครับ เวลา combo ของ Unite นะครับ ให้เปิดด้วย Unite ครับ วิ่งหาเหยื่อครับ แล้วก็พอได้เหยื่อปั๊บใช่ไหมหามุมดีมิเตอร์ครับได้มุมปั๊บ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 แล้วระเบิดตู้มแล้วก็ปั๊บนี่ครับพยายามใช้การ Unite ครั้งที่2เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ก่อนนะใช้จังหวะไหนก็ได้ที่เรามั่นใจว่าใช้แล้วโดนครับเนาะประมาณนั้น สำหรับสาย Hex นะครับผมการ combo กับ Unite เนี่ยก็คล้ายๆกัน ก็คือเรา Unite ปั๊บหามุมเลย พอได้มุมปั๊บเริ่มด้วย Sludge Bomb Hex ระเบิดตู้มแล้วก็ Hex ต่ออะไรเงี้ยครับนี่คือการ combo สาย Hex นั่นเองครับผมสำหรับ Unite ครับจังหวะที่พุ่งขึ้นฟ้าเป็นอมตะด้วยครับเราสามารถใช้เพื่อหลบ damage ได้อะประมาณนี้ดูนะสมมติว่าเราเล่นๆอยู่ปั๊บเราก็ปรูนี่ไงพุ่งหลบ damage ได้แบบว่าสามารถใช้จังหวะที่แบบเราเล่น Hex เราสามารถระเบิดสวนแล้วก็ เป็นอมตะชั่วคราวได้ด้วยสำหรับเกงก้าก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่เล่นนะย้ำว่าอย่าผสมสายนะครับ สำหรับเกงก้าก็ประมาณนี้ครับผมถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้รับ buff มาใน patch ใหม่รวมถึง item ตัด heal เนี่ยที่เข้ามาส่วนตัวผมเองก็ว่าค่อนข้างเหมาะเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวผมไปวิจัยมาก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีเนาะส่วนใครที่มีอะไรสงสัยนะครับมาคุยกันใน stream ได้ครับผม stream ทุกวันครับยกเว้นว่าวันไหนไม่ stream โอเคไหมงงไหมไม่งงโอเคนะสำหรับตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนเนี่ยคอมเมนต์มาได้ครับผมเห็นเยอะมากเลยคอมเมนต์ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าผมทำได้ทีละตัวเนาะแล้วก็ไล่ไปทีละตัวละกันนะครับผมตัวต่อไปเดี๋ยวเป็นตัวไหนเดี๋ยวมาว่ากันครับ